เห็นบอพี่เช็ดตัวให้ดีขึ้นแล้ว
อืม ส่วนนะ
อืม อืม
เดี๋ยวเป่าให้ เดี๋ยวเป่าหัวให้
ว่าให้เป็นยังบ่
พี่อาลีตัวอยู่นี่
ไอ้เหลา
อยู่ไอจีนบ่มีดาว
ไอ้เหลาไอ้กอบบอนี่ลอง
ใช่ไหม
เพลงแรกมันบอ อย่าลืมเบอร์เพลงที่สามอย่าลืมบอกเพลงที่สองพ่อเพลงที่สองพ่อเพื่อยาง
อืม
เออโอเคไอ้
ไอ้ ร้านเพิ่นอยู่ไสเด้อ
นี่ค่ะเนี่ยเราต้องไปตรงนี้เครื่องเข้าห้องวันนี้
อ๋อติอันนั้นอิหยัง
อันนั้นทักหนาค่ะ
โอ้
มันจะเป็นร้านเหมือนร้านเบียร์ร้าน
เรียนแล้ว
อร่อย
แซนด์วิชแบบ โบราณนะครับแบบซองละ3 บาทตาม ที่ร้านขายของชำบ่
อร่อยนะ
หมอโรงพยาบาลจังไรยังสิสู้
เอาอีกแล้ว
หมอ
หมอลำเหรอ
หมอลำ
น่ารักว่ะ <laughs> ทั้งสีไข่ทั้งสีอะไรไหม
เต็มอยู่
ขอลงรูปแน่เด้อ
เห็นอยู่รูปเขา
เออ
สภาพเขาเธอแรกนั่งของห้อง เจ้ายังนี่ให้ข่อยไปสั่นนั่นสั่นนี่อยู่บอกข่อยถามก่อน